เฮ้ยดูอีกาสู้กันอีกาสู้กัน
เฮ้ย
น้ำทับทิม
เราวิ่งไม่ทัน
ที่ปั่นเป็ดอยู่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ปั่นเป็ด ไม่ใช่อะไรนะถึงโลกหัว
สวนลุม
ถึง <laughs> เรามาถึงสวนลุมแล้วนะคะ
อ่ะ
จะไปหาเป็ดนะคะ
ว้าว
เรากำลังจะไปทารุณกรรมเป็ด เหยียบเป็ด
ปั่นเป็ดปั่นเป็ดเออ
ปั่นเป็ด
ที่นี่คือสวนลุมค่ะทุกคน
เฮ้ยพี่เกดพี่เกดหมุนตัวหน่อยหมุนตัวอ้าแขนหมุนตัวเย้เย้เย้ว้าว
เฮ้ยดูอีกาสู้กันอีกาสู้กันอีกาสู้กัน
เฮ้ย ช็อตเด็ดช็อตเด็ดพักหน่อยพักหน่อย
เสด็จเสด็จโอ้โหเอาแล้วครับอุ้ยแข่งแข่งแข่งวิ่ง
แล้วเธอ มันเลยข้างหน้า
เฮ้ยอันนี้ก็หนึ่งหนึ่งในกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมมีพี่ทำไม โอ้ย บอกบอกด้วยบอกด้วยพัฒนาการยังไงเร็ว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 พัฒนาการ
ปั่นเป็ดคือปั่นที่ไหน
ที่ปั่นเป็ดอยู่ไหนครับ
ใครนะเมื่อกี้ใครนะ
เอ้ย เมื่อกี้ใช้เมื่อกี้ใช้อันอื่นแต่เสียงออก
เห็นหน้าเมื่อกี้เห็นหน้าปุ่นวะ
เห็นเห็นเห็น
เกดวิ่งถ่ายตาม
เห็นไหมเราไปขี่จักรยานกันครับ
เย้
ด้านลง
เงียบเงียบเงียบ
เฮ้ยเขามาแล้วแกเขามา
ไม่ไม่มองมองหันมา ช็อตนี้ไม่เกินสามวิใช้แค่สามวิพูดแค่นี้ เรายังวิ่งอยู่เลย
เฮ้ยเบลขยันวิ่งว่ะเกดไม่ไหวอ่ะ
ทิ้งแล้ว ทิ้งจนกว่าเบลจะเดินผ่าน เบลวิ่งไม่ทันเบลวิ่งไม่ทัน
เออ
เหงาอะทำไมถ่ายกันสองคนอ่ะ กิ้งกิ้งเลยกิ้ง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  เอ้ย
คุณลุงกำลังแบบเดินชมวิวอยู่คนเดียว
ไม่คุณลุงไพ่หลังที่แบบรอรอรอโชว์ชูน้ำหน่อยครับมีน้ำอะไร
น้ำฝรั่ง
โฆษณาหน่อย
คุณป้าบอกไว้ว่ามาสวนลุมต้องกินน้ำฝรั่ง
เฮ้ย
ฟันเป็ดค่ะ
เราเลี้ยวไปหา ตอนนี้เรา
อ๋อ
แข่งเหมือนแข่งกันเลยอะว้าว
เฮ้ยเทพมากพี่เกด
<laughs> เฮ้ยแต่ลมเย็นดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง คุณหันมาหน่อย <laughs>
เอ๊ะ
อ๋ออ๋ออายะจะมาฮายะ แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นไง
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ